สวัสดีครับ อยู่กับคลังเกษตรฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นการ ทดสอบ นักเรียนฝึกจูงวัวหรือ showmanship นะครับ รอบนี้เป็นรอบรอบชิงนะครับ เพราะว่า ครั้งนี้จะมีการให้รางวัลด้วยนะครับ ซึ่งกรรมการ ก็จะให้ ตัดสินนะครับ เอาหนึ่งเอาห้าคนนะครับ เพื่อเพื่อจะ หนึ่งในห้าจะมีรางวัลนะครับ ตอนนี้เก้าคนนะครับว่า เก้าคนนี้มาจากสามสามคลาสนะครับ คัดมาคัดมาคลาสละสามคนเข้ามาชิงกันนะครับ เมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดเพราะว่า ฝนตก ฝนตกนะครับ
เก้าตัวเก้าท่าน
ตอนนี้ทั้งสื่อทั้งอะไรก็มีมาเพียบนะครับ
นะครับที่คัดเลือกมา
นี่คือ
เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ
นี่คือ เจ้าภาพหลักนะครับพ่องานใหญ่ของเราครับเฮียจิวครับ
แชร์กันได้นะครับ
เฮียจิวเล็กคน
ไลค์กดแชร์
ดีสีสังคมของ
กิจกรรมดีๆนะครับสวัสดีครับ
วงการบาร์มันนะครับ
ทุกท่านนะครับ
อันนี้มันสมอง มันสมอง มันสมอง
ห้าสิบเอ็ดท่านห้าสิบสองท่านนะครับที่เข้ามา
ทางนี้ก็สื่อ
ตอนนี้
ไทยคาวบอย แมกกาซีนนะครับกำลังไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ
ทั้งเก้าท่านที่เข้ามานี่ก็
วันนี้เรามีสื่อทางด้านเกษตร
แต่ละรอบที่คัดเลือกมาแล้วก็
วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับควายกับวัวกับม้า เข้ามา อันนี้เดอะข่าวครับนิสารที่ขายดี เพราะมีอยู่เจ้าเดียว นี่กำลังกำลังลุ้นกันอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นการ ตัดสินแล้วนะครับ ตอนนี้กรรมการบอกให้ลิงแมนมา เปลี่ยน ให้ ครับเปลี่ยนสลับวัวกันนะครับ คือเป็นการทดสอบโชว์แมนว่า จะสามารถควบคุมวัวได้ทุกตัวไหมนะครับ หรือ
ที่หนึ่ง
นะครับ
ก็น่าจะมีโครงการ
นี่คือพี่นัทไทยแลนด์นะครับ
ที่สองที่สาม
ที่เห็นยืนกอดกเสื้อดำๆนะครับ พี่หม่อง ออนอนงฟาร์มจากอุดรธานีนะครับ ที่เห็นอยู่ในสนามก็คือ ที่เป็นกรรมการตัดสินก็คือท่านอาจารย์บอยนะครับท่านคุณเมธาสักเซสนะครับ นายกสมาคม ฮับบ้านะครับ มาดูกันไปนะครับ นี่ก็นักเรียนที่ ทุกคนที่มาอบรมก็คือผ่านมาตรฐานรับรองโดยอาจารย์หมดนะครับ อันนี้ก็คือคัดหัวกะทิออกมาชิงกันนะครับ แต่ทุกคนที่โรงเรียนนะครับ ก็คือผ่านมาตรฐานหมด
ท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
เฮ้ยคุณบ่นอะไรเนี่ยคุณแต่ถ้าสดคุณบ่นไปด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายทอดสดผมทำคลิป
ทำคลิปเหรอทำไมต้องบ่นด้วยอ่ะ
ก็ต้องพูดนะครับ
อ๋อมันไม่ทำมันทำปากบ่น โอเคบอกฝรั่งโอ้ บ่น <laughs>
คนแซวเยอะเลยเกินครับ
ช่องเกษตรพอกินพอใช้นะ
เพราะผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
ช่องอะไร
คลังเกษตรฟาร์ม
เอาช่องคลังเกษตรฟาร์ม
อันนี้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับอ่าเฮียเฮียเราก็ทำช่องนะครับจิวเล็กแลนด์นะครับไปติดตามได้นะครับ ไปติดตามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยถ้าใครไปติดตามช่องจิวเล็กแล้ว สนับสนุนกันหน่อยฮะถ้าถึงหมื่น sub เมื่อไหร่ผมเลี้ยงหมูหันนะครับ
วัวก็ฝีมือ เชื่องกันนะครับวัวก็
นะครับมีการสลับ
ไม่เป็นใจแต่ก็สามารถควบคุมวัวได้นะครับ
จะเป็นการสลับเปลี่ยนวัวนะครับเพื่อทดสอบว่า จะควบคุมวัวได้ทุกตัวไหมนะครับ
ว่าฟาร์มนะครับ การทดลองครับ สนามประกวดนะครับสนามสนามนี่มาตรฐาน
นะครับ ลิงแมนผู้ช่วยกรรมการก็จะมาบอกให้เปลี่ยน กับคนไหน
เท่ากับสนามจริงนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เรียกสนามมาตรฐานนะครับสนามมาตรฐานเลย
ทุกท่านที่เข้ามา
อันนี้ทำเหมือนการแข่งขัน ประกวดวัวจริงๆเลยนะครับก็คือ จะจะจะทำเหมือนจริงนะครับเพื่อจะให้นักเรียนที่มาเรียนนะครับ ได้เรียนรู้การทำวัวประกวดการจูงวัวประกวดจริงๆนะครับ ตัวนี้จะเข้มมากนะช่วงนี้เพราะว่าเป็นนัดชิงแล้ว มีมีรางวัลเป็นเดิมพันนะครับ ซึ่งรางวัลวันนี้ก็ตังเป็นหมื่นนะครับตังเป็นหมื่น ใครจะได้ค่าสมัครคืนหรือเปล่าครับ ลุ้นกันนะครับจะมีคนได้ค่าสมัครคืนเยอะคืนน้อย อันนี้คือ เป็นรุ่นแรกของทับบ้านนะครับที่ทำการฝึกจูงวัวนะครับรุ่นแรกนะครับ แต่เป็นโครงการพี่สอนน้องรุ่นที่สองนะครับ โครงการพี่สอนน้องรุ่นแรกจะเป็นเกี่ยวกับการดูแลวัวการ จัดการวัวนะครับอันนี้ พี่สอนน้องรุ่นสองจะเป็นการ ฝึก จูงวัวนะครับการบังคับวัวนะครับเพื่อลงสนามประกวด นะไปแล้วครับลุงครับบก.กวยครับ ไลฟ์สดผ่านเพจเฟซบุ๊กนะครับ รอบนี้เก้าคนนะครับ มีผู้หญิง ผ่านเข้ามาสองคนนะครับ จากที่เคแลนด์ ลำพูนนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าที่เคแลนด์กับโชควาสนาส่งเข้าประกวดสองคนเลยนะครับ นะ กรรมการสั่งสลับอันดับนะครับ สลับ เลื่อนอันดับนะครับ <coughs> นี่คือความหวังของโชควาสนานะครับหมายเลขสิบสามนะครับ น้องอ้ำน้องอ้ำครับ
อ๋อไม่ใช่เขาอยู่หน้าแล้ว เขาจะเราไม่ได้อยู่หน้า
ดูโค้ชครับดูโค้ช
ไม่รู้ว่าต้องเชียร์เสียงดังเมื่อไหร่
ติวเข้มครับ
กรรมการเขาเดินมองอื่นเลย
อ้ำวนก่อนอ้ำ อ๋อแดดเริ่มออกแล้วครับตอนตอนพักเที่ยงอะฝนตกนะครับทำให้มีน้ำแฉะเลยนะครับ ลุ้นกันนะครับดูดูดูโค้ช โค้ชลุ้นมากแล้ว ลุ้นยิ่งกับคนจูงอีกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับทำเหมือนการแข่งขันจริงทั้งหมดเลยครับมีเต็นท์วัว นะครับ มีเต็นท์วัวพักวัว คนที่มามาเรียนก็ต้องอยู่กับวัวดูแลวัวเหมือนส่วนหนึ่งของวัวของเรานะครับเราลงสนามประกวด อันนี้พี่ติ๊กนะครับพี่ติ๊กมาจาก แปดริ้วนะครับนี่ก็มือโชว์แมนชิพระดับประเทศนะครับคนนี้
เขามีตัวแดงแดงตัวเก้าโล
<coughs> มากหน้าหลายตานะครับ ต้องทำเวลาเอาดึงดึงไปไหมเอาดึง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 อ่าโอ้เก่งมากครับตัวเล็ก ซูมเข้าไป
เราจะมาแดดร้อนเลย
แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ
แล้วก็ ตอนเวลาพักเที่ยงพักอะไรเงี้ยฝนตกยากเลยพอคุณจะทำงานเกี่ยวหญ้าเยอะๆร้อน
ตัวนี้แดงโดน
กรรมการก็จะสั่งครับสลับตำแหน่ง
ไม่ได้โรงเรียนไม่มี
อ้ำ
ถ้าไปเลี้ยงตามฟาร์มเลี้ยงของประกวดไม่เกิน ตอนนี้ที่ทำเยอะมีหมูอาจารย์ ทำลูกโตเพียบเลย เก้าตัว
นะ งวดขึ้นมาทุกทีแล้วครับ
ก็เอามาฝึกจูงเสร็จแล้วก็จูงได้ก็เอากลับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้รับ ไว้ยาว สำหรับพวกการวางมือฝึกให้พอจูงได้ก็เอากลับ แล้วก็เดี๋ยวเวลางานก็ไปดูแล ก็ลูกน้องเข้าไปแล้วก็ไปจูง มันไม่มีเวลาตอนนี้ รับปาก
กรรมการกำลังพิจารณาดูครับว่า ใคร ทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
จุกจิกครับ
ช่วงนี้จะเข้มเป็นพิเศษนะครับ
วัวสมมติวัวสิบตัวเนี่ย เจ้าของขอขอลูกสิบตัวเนี่ย อาบน้ำวันก็หมดเวลา
เปลี่ยนวัวเปลี่ยนวัวนะครับ
งานนอก
เปลี่ยนตัววัว
คนที่ ซื้อวัวเพื่อประกวดไม่เข้าใจนะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ